เจ็ด เทคนิคอยู่ร่วมกับ เอช ไอ วี ฟังโปรบีเลยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ทานยาต้านทุกวันตามเวลาค่ะ ยาต้านนี่ต้องทานตรงเวลาด้วยนะคะ แล้วก็ทานทุกวัน แต่อย่าซีเรียสนะ อย่าไปคิดมากเรื่องทานยานะคะ ให้คุณคิดว่าเหมือนคุณทานวิตามินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องทานยาทุกวันนะคะ และตรงเวลาจะดีที่สุด อันนี้ข้อที่สองค่ะ คือการใช้ถุงยาอนามัยเนี่ย นอกจากการป้องกันเชื้อ เอช ไอ วี แล้วเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย มันป้องกันโรคที่แพร่กระจายทางการมีเพศสัมพันธ์ได้เช่นเดียวกัน หรือที่เขาเรียกว่ากามโรคอะไรนั่นเองอะค่ะ ข้อที่สามเนี่ยนะคะ เขาก็เลยบอกว่าก็ควรจะต้องมีการไปตรวจกามโรคด้วยเช่นเดียวกัน เขาจะใช้คำย่อว่า เอส ที ไอ นะคะ ก็คือ sexually transmitted infections คือเป็นโรคที่ติดได้ผ่านทางการมีเพศสัมพันธ์ นั่นก็คือพวกกามโรคทั้งหลายนี่เอง ก็ให้ไปตรวจอยู่เนืองๆนะคะ เทคนิคที่สี่นะคะ เขาบอกว่าให้พิจารณาการใช้ เพรพ บ้าง เพราะว่า เพรพ เนี่ยสามารถลดความเสี่ยงได้มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลายท่านอาจจะยังไม่รู้จักนะคะ ก็คือว่ามันเป็นยาที่ป้องกันการติดเชื้อไวรัส เอช ไอ วี ได้สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้ติดนะ แล้วมีความเสี่ยงที่จะติดได้ เขาก็เลยจะให้ทานไว้เพื่อที่จะป้องกัน แต่ว่าการทานเนี่ยนะคะ มันจะต้องมีกำหนดเวลานะ ว่าให้ทานเนี่ยนานแค่ไหน ทานบ่อยแค่ไหนอะไรอย่างนี้นะคะข้อห้านะคะ พิจารณาให้ให้ใช้เพปนะคะ เพปนี่คือหลังค่ะ ในกรณีที่อาจจะมีความเสี่ยงที่ในที่สุดแล้วเราเกิดพลาดนะคะ อาจจะติดเชื้อได้อย่างนี้นะคะ ภายในสามวันเนี่ยรีบไปรับยาเพปทานได้นะคะ เขาก็จะทานต่อเนื่องกัน สี่ อาทิตย์ยังไงเนี่ยค่ะ ก็จะช่วยป้องกันได้อีกทางหนึ่งนะคะ เทคนิคที่หกนะ เขาบอกว่าให้พากันไปตรวจสุขภาพประจำปีทุกปี โดยเฉพาะการตรวจหาเชื้อ เอช ไอ วี ค่ะ คือถ้าเกิดคู่ของคุณผลเป็นลบนะคะ แต่ความที่เราอยู่ด้วยกันนะคะ มีการป้องกัน มีการรับยาอะไรต่ออะไรเนี่ยนะคะ แต่มันก็อาจจะมีพลาดได้นะคะ ก็เลยอยากแนะนำว่าหนึ่งปีเนี่ยนะ ควรที่จะไปตรวจเพื่อที่จะดูแลสุขภาพกันทั้งคู่นะคะ เพื่อจะได้อยู่กันยาวนานค่ะ เทคนิคข้อที่เจ็ดก็คือทานอูมิเพิ่ม ซี ดี โฟร์ ค่ะ เมื่อกี้ที่คุยตั้งแต่ต้นนะคะ เราต้องคุมไวรัสให้ได้ใช่ไหมคะ และเราก็ต้องเพิ่ม ซี ดี โฟร์ ให้ได้ เพื่อที่เราจะได้สุขภาพแข็งแรงไม่ติดเชื้อไม่ป่วยง่ายๆ และตัวที่เพิ่ม ซี ดี โฟร์ ก็คืออูมินี่เองนะคะ ทานง่ายก็แค่เด็ดซองแล้วก็ดูด อูมิคืออะไร อูมิเนี่ยคือสารอาหารแบบเจลค่ะ ที่มีสารสกัดฟูคอยแดนนะคะ เป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ที่มีงานวิจัยเป็นพันๆฉบับเลยนะคะ ว่าสามารถที่จะช่วยเพิ่มภูมิต้านทานเพิ่ม ซี ดี โฟร์ ให้สำหรับผู้ที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี นี่แหละค่ะ และนี่คือผลของการทานอูมินะคะ ว่า ซี ดี โฟร์ เนี่ยเพิ่มจาก หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เป็น สามร้อยสิบเอ็ด ค่ะ แล้วก็สำหรับคนนี้นะคะ จาก เจ็ดสิบแปด เป็น สองร้อยห้า ซี ดี โฟร์ เพิ่มขึ้นนะคะ อูมิเนี่ยนะคะ ก็ผลิตที่อเมริกาที่เดียว หน้าตากล่องเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ซองจะเป็นแบบนี้ ถ้าใครสนใจนะคะ ที่อยากจะสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเพิ่ม ซี ดี โฟร์ ก็สามารถที่จะแอดไลน์บีมาตามนี้ได้นะคะ หรือสแกน คิว อาร์ Code นี้ได้เลยค่ะ บีก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้บีด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
You know who made it.